สวัสดีครับ วันนี้นายต้นก็กลับมาพร้อมกับการซ่อมของอีกแล้วนะครับ เผอิญสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเนี่ยไปซนนะครับ เอาอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะจนเกินไปเนี่ย มาเสียบเข้าไปในระบบ ที่ช่องจุดบุหรี่ครับ มันก็เลยทำให้ปรากฏว่ามันดึงไฟจนฟิวส์ขาดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยได้ ลองดูนะครับว่าเราจะเปลี่ยนฟิวส์ของช่องจุดบุหรี่ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ตัวนี้นะครับผมก็เริ่มเปิดฟิวส์ที่อยู่ตรงใต้ฝากระโปรงรถก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาฟิวส์สำรองที่รถแถมมาให้เนี่ยเอาไปใช้ครับ ซึ่งผมก็ได้หาข้อมูลแล้วว่า ส่วนของช่องจุดบุหรี่นั้นใช้ฟิวส์ขนาด สิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่งของเขาจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวเราก็เริ่มต้นจากการใช้ตัวดึงฟิวส์นะครับ ที่อยู่ใน กล่องฟิวส์นั่นแหละครับ เอามา ดึงออกมาเนาะ ซึ่งตัว สิบห้า วัตต์เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้าตามที่เห็นเนาะ นอกจากนี้มันก็จะมีตัวเลขมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าเท่าไหร่ ซึ่งก็จะเป็นเลข สิบห้า นะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เราถอดฟิวส์สำรองออกมาแล้วนะครับ เราก็จะไปดูกล่องฟิวส์นะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงหัวเข่าขวาของเรานะครับ โดยเริ่มต้นจากที่เราดึงแผงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นชุดของฟิวส์อยู่ข้างในนี้นะครับผม ซึ่ง เราก็จะต้องดูเทียบนะครับกับใน ตารางนะครับว่าฟิวส์ตัวของช่องจุดบุหรี่อยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือไฟอเนกประสงค์สองครับผม หลังจากที่เรารู้ตำแหน่งแล้วนะครับ ว่าจะถอดตัวไหนเนี่ย เราก็ไปดึงออกกันเลยนะครับ โดยใช้ ตัวดึงฟิวส์ที่แถมมากับกล่องฟิวส์ที่อยู่ใต้ฝากระโปรงรถนั่นแหละครับ บีบเข้าไปแป๊บหนึ่งก็ดึงออกมาได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลย หลังจากที่เอาตัวที่ขาดออกมาแล้วเนี่ย เราก็เอาตัวใหม่นะครับ ที่เอามาจากตัวสำรองหน้ารถเนี่ยนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ที่ช่องเดิมที่เราดึงออกมาเนาะ ตามที่เห็นที่ทำในคลิปนี้เลยนะครับผม ปิดท้ายนะครับ ด้วยการใช้นิ้วกดอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับผม อันนี้เป็นการทดสอบใช้ไฟนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือตอนที่ฟิวส์ขาดนะครับ สังเกตว่าช่องจุดบุหรี่เนี่ย ไฟมันไม่ติดถูกไหมครับ เพราะว่าฟิวส์มันขาดเนาะ แต่ว่าหลังจากที่ผมซ่อมเปลี่ยนฟิวส์แล้วนะครับ สังเกตว่าไฟตรงช่องจุดบุหรี่มันติดแล้วนะครับผม นั่นก็แปลว่าการซ่อมของเราครั้งนี้ใช้ได้นะครับ ประสบผลสำเร็จได้ดีครับผม แน่นอนล่ะครับ หลังจากที่เราทดสอบแล้วนะครับ ว่าไฟรถของเรามันใช้ได้ตามปกติแล้วเนี่ย เราก็ประกอบกลับนะครับ ด้วยการ ประกอบช่องนี้กลับไปนะครับ ใส่ร่องใส่ล็อกอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กดให้แน่นนะครับผม อ๋อที่สำคัญนะครับ อย่าลืมประกอบกล่องฟิวส์หน้ารถกลับคืนด้วยนะครับ เดี๋ยว มันจะหายเอานะครับผม ปิดฝากล่องฟิวส์กลับให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมให้มันมีเสียงดังแป๊กด้วยนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณว่ามันล็อกเรียบร้อยแล้วครับผม เอาละครับสำหรับการซ่อมเปลี่ยนฟิวส์ของรถ Isuzu D-Max นะครับ ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า ในหัวข้อของช่องจุดบุหรี่นะครับ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับรอบหน้าในต้นจะพาไปทำอะไรนั้นค่อยว่ากัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ